บอกอ้วนสิอ้วนทำให้หนูหน่อยบอกอ้วนสิลูกอ้วนเดี๋ยวอ้วนทำมาม่าให้นะนั่นห่อเขียวง่ะอ้วน
ไหนวะ
มันมีเส้นหมี่กับเส้นมาม่าหมูสับ มันเผ็ดไหมคะเผ็ดไหมลูกมันเผ็ดไหมน้องกินไม่ได้อืมใช่
ยำยำหมูสับนี่นะเอาเอาเอาครึ่งหนึ่งหรือหมดเนี่ย
ทำห่อหนึ่งก็ได้เหลือให้พี่งงกิน เททำมาเลยเหลือให้พี่งงกิน ป้อนหน่อยป้อนยายหน่อย อืม
พูดภาษาอะไรวะ
อร่อย อร่อยมาก
ภาษาอะไรวะ
ตบมือก่อนเก่งมากเลยขอบคุณนะคะ อืม อืมอร่อยไหม อืม
ยาย
อืม
ย้ายย้าย
อืม อร่อย
ย้าย
ก็กลับมา
ยาย
ค่ะ มันเผ็ดไหมลูกน้องอยากกินใช่ไหมคะ น้องอยากกินใช่ไหมอยากกินฝนมันเผ็ด
ต้มอยู่ต้มอยู่
ไม่ลาบหลัง
มันเผ็ดมากใช่ใช่
เผ็ดมากเลยล่ะ
เผ็ดมาก
มันเผ็ดมากเผ็ดไหม
รู้ไว้ด้วย เผ็ดมากเลยล่ะ
บอกว่านี่มันเผ็ดมาก
เกาให้หน่อยดิเกาให้หน่อย
นวลคันเนี่ยดูดิ
เกาให้หน่อยดิ
อุ้ยเผ็ดเป่าดิเป่าดิเป่าดิ
ยุงกัดยุงกัด
เป่าสิลูกเป่าสิเจ็บอ้วนเจ็บเป่าสิเป่าสิ เป่าสิลูกเป่าสิ
นี่เกาให้หน่อยยุงกัด
อู้ทำดูทำหน้าเป่าอ้วนก่อนเป่า
เอ้ยโอ้ย
เกาให้หน่อยยุงกัด
สิเป่าสิเป่าสิ
เกาให้หน่อย
เป่าเป่าเป่าเลยอ้วนเจ็บเป่าเลย
เกาเกาเกา ยุงกัด
เป่าสิคะเอาเกาให้อืม
นี่พับแขนเสื้อหน่อยเปื้อนล่ะ
อืม อ๋อเหรอ
แขนเสื้อมันยาว
อืมอืมอืมป้อนอ้วนด้วย
พับมันล่ะ
ป้อนตาด้วยป้อนอ้วนด้วยอ่ะป้อนทุกคนเลยป้อนป้อนตาป้อนอ้ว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 น
เอออย่าเล่นอย่าเล่นแบบนี้ก็ไม่ต้องบอกมันมาป้อนนี่รู้
คนกินสิเขาป้อนอ่ะ
โอ้โหแล้วแต่ที่จะไปนั่นมันจะไม่ได้ดีอะ
ไม่เอาแล้ว
เออ อืม อืม
อร่อยไหมลูกบอกยายก่อนนี่เผ็ดไหมน้องบอกยายก่อนเผ็ดไหมลูกเผ็ดไหมมันเผ็ดไหมเผ็ดไหมลูก
เผ็ดไหม เผ็ดไหม
เผ็ดไหมคะเผ็ดไหม
เผ็ดต้องทำแบบนี้
มัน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 เผ็ดมัน
เนี่ย
ภาษาอะไรวะ
เผ็ดใช่
เผ็ดต้องทำแบบนี้นี่
แต่มันอร่อยนะ
เย้ เผ็ดเผ็ดอย่างงี้นี่เผ็ด
ทำยังไงเผ็ดทำยังไงลูกทำยังไง
เผ็ด
ทำยังไงเผ็ดทำยังไง
เผ็ดทำงี้อ่าเผ็ด
เออเออเดี๋ยวทำหน้าทำหน้า
ทางนี้ทางนี้ไหนไหนทำหน้าไงเผ็ดยังไงไหนบอกยาย
หันหน้ามา
เผ็ดต้องทำงี้
ทำไงเผ็ดทำไง
ไหนไหนทำไงเผ็ด
อู้เผ็ด
ไหนทำหน้าไงเผ็ดทำหน้าให้ดูก่อนทำหน้าไงเผ็ดยังไง
ทำงี้
โอ้
โอ้โอ้ยนั่นเผ็ดใช่ไหม
โห
เผ็ด
โอ้ยโอ้ย
อ๋อเผ็ดเผ็ดเผ็ดอย่างเงี้ย
โอ้ยเผ็ดเผ็ดไหนดู
เผ็ดทำมือด้วยเผ็ด
ไหนทำหน้ายังไงเผ็ดทำหน้าไง
เผ็ดเผ็ด
ทำปากด้วย
ทำปากด้วยเผ็ด โอ้ยโอ้ยเผ็ดแบบนั้นน่ะ
โอ้มันเผ็ดมากโอเคอ้วนโอเคโอเครู้เรื่องอันนี้อร่อยไหมลูกอันนี้ยอน้องน้องอยากกินใช่ไหมแต่น้องกินไม่ได้ โอ้ทำอ้วนทำใหม่ให้อยู่นะ โอ้ทำใหม่ให้น้องหน่อยฝนอ้วน
แม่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 
โอเค
กินไม่รู้จักเวลาเวลาอะไร
มาป้อนยายนะป้อนยายมา อ่าป้อนยายหน่อยป้อนยายหน่อยด้วย อืม ทำไง
ดีใจดีใจ
อร่อย อืม อืม แป๊บก่อนแป๊บก่อน
ถามด้วยที่อร่อยไหมถามด้วยดิ
อร่อยไหม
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 อร่อยไหม อร่อยไหม
อร่อยไหมลูกอร่อยไหมคะบอกยายก่อนอร่อยไหม อร่อย ของน้องรอแป๊บหนึ่งนะอ้วนทำให้อยู่นะนะโอเคไหมคะ
โอเคไหม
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 โอเคโอเคโอเคไหมโอเคโอเค
โอเคโอเคโอเค
แวบแวบอย่างเงี้ยพูดผลเอ้ยพูดเยอะจริง
พูดมาก
เพิ่ม
กลัวโกโตขึ้นเหมือนไอ้หวา
อ้วน เติมนั่งตรงนี้ดิ